ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอน Challenge กระโดดน้ำไปดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วครูครับผมขอโทษครับ ออกไปเดี๋ยวนี้ เอาละนักเรียนทุกคนไปที่สนามว่ายน้ำกันเลยดีกว่า เรียกสนามแล้วครับคุณครูเปล่าคุณครูพูดผิดสระว่ายน้ำ
คุณครูจะไปขายลอตเตอรี่ที่ไหนล่ะครับ
นี่อย่ามาแซวครูนะ เอาละคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะทุกคน
เฮ้ยฉันก็แอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ยลงมาเลยครับคุณครูลงมาเลยครับ
อ๋อสูงเหมือนกันนะเนี่ยเอาละพร้อมแล้วโอ้
<laughs> คุณครูตลกชะมัดเลยจะทำให้นักเรียนดูแต่ว่าหัว ตกลงไปตรงนั้น
เอาละอย่าพูดมากซอมบี้นายคนแรกเลยครับผมโอ้โหท่าว่ายของซอมบี้สุดยอดไปเลย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าซอมบี้จะทำได้ดีขนาดไหนโว้วมันสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาละไอ้ ไม่นะ คุณครูครับทำไมมีฉลามอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสินะเอาละ skeleton โอ้โหถอดหัวเลยเหรออะไรของนายล่ะเนี่ย จบการ skeleton ผมเท่ใช่ไหมครับเท่มากบอเลยเร็วโอ้ยเร็วๆเถอะนะอย่าลีลาโอ้คุณครูครับ ผมจะกระโดดแล้วนะ โอ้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  อะไรกันครับเนี่ย คุณครูครับทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ล่ะเอาเลยอย่าพูดมาก creeper คนต่อไป
ครูครับผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ
อ๋ออย่าลีลาไปซะ อ๋อผมว่ายน้ำไม่เป็นครับคุณครูโอ้ยไอ้ creeper นี่นะครูต้องเหนื่อยอีกแล้ว โอ้ย creeper เนี่ยจะรอดไหมเนี่ย อ๋อโอ้ย เฮ้ยคุณครูละเหนื่อยจริงๆวันนี้อ้าวได้แก๊สน้ำตา โอ้เอ้ยเจ้าแก๊สวันนี้จะมีใครสักคนไหมที่ทำแล้วมันออกมาดีเนี่ยโอ้ย คนต่อไป Enderman หวังว่าเธอจะไม่ทำให้ครูผิดหวังนะครับ
ผมฉลาดมากพอครับนี่ครับผมใช้สลามเป็นตัวช่วย
ผมใช้สลามพาผมไปตรงนั้นกับคุณครูโว้วนายนี่ใช้เพื่อนเก่งจังเลยนะ นี่สลามเป็นเบาะให้ฉันหน่อยเนาะ ดีๆแล้วกันล่ะฉันลงไปแล้วนะ อ้าว นี่ Enderman นายเท่ตรงไหนเนี่ยฮะนายโกงนี่นะเปล่านะครับผมไม่ได้โกง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนเมื่อเรา Minecraft แข่งขันเล่นเซิร์ฟจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลย
คุณครูครับผมขอผูก skeleton ครับ
แต่ฉันแน่เจ้า skeleton
ไอ้ทำไมมันเหม็นขนาดนี้เนี่ยแกไปกินวัวตายมาหรือไงฮะ เฮ้ฉันเจอถุงเท้าเน่าแหละ
แกเอาไปเลยวิเตอร์
<laughs> สั่งใครสอนให้มาเล่นกับฉันแบบนี้ต้องจ้า
โอ้
Oh my god.
ไม่ไหวอ่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเล่นเซิร์ฟ
เล่นเซิร์ฟเหรอครับเย้
โอ้เล่นเซิร์ฟแล้วครับ ผมมีเซิร์ฟใหม่พอดีเลยครับ เอาไปกันเลย โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะครับคุณครู เอาละ นี่ก็คือสนามเซิร์ฟของเรา โอ้คุณครูครับ จะให้ผมถ่ายลงไปแบบนั้นได้เหรอ ใช่นะสินี่คือเซิร์ฟที่คุณครูจะไม่ให้ ว้าว คุณครูเท่ชะมัดเลยอะถ้าสาวๆเห็นต้องกรี๊ดแน่ๆเลย อ้าวนักเรียนทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ถ้าใครทำแบบนี้ได้ก็เอา A ไปเลยโว้วเก่งมากเลยครับ
เก่งมากเลยครับคุณครู
เอาที่คนแรกเลย
ครับผมคุณเจ้าชมบี้นี่ก็ไม่เบาเลยนะโอ้ท่าได้
โอ้โชว์แบบนี้ซะหน่อย โอ้ <laughs> ท่าดีทีเหลว <laughs>
ตลกเชียวมัดเลยเจ้าซอมบี้ทำอะไร
เนี่ย เอาละเอาเซิร์ฟมา คนต่อไป skeleton แล้วกัน
ครับผมมาตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยครับคุณครู
ดูผมนะครับโคตรเท่บอกไว้เลย นี่ไงเป็นไงครับ โชว์ทีเด็ด ว้าวโอ้ เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวเจ้า skeleton อะไรของนายเนี่ย
แฮ่มีปลาอยู่ในนี้เฉยเลยครับคุณครูทำยังไงล่ะนี่เอาไปกินเลยไหม
แล้วเจ้า skeleton ก็เอาปลาไปย่างกินระหว่างรอเพื่อน ขึ้นมาได้แล้ว
อ๋อครับผมถึงกันแล้วครับนี่ครับปลาผมขอกินกันละกัน อร่อยมากเลย
น้อยเธอก็พอทำได้เอาซีไปแล้วกัน เอาละคนถัดไปโอ้คุณครูครับผมกลัว อย่ากลัวเลยไปซะโอ้ไม่นะไม่ <gasps> หายไปไหนแล้วนั่นน่ะ โอ้ my god นี่สลามคุงกลับมาเดี๋ยวนี้คุณครูช่วย คุณครูครับผมเจ็บอ่ะ ผมเหรอครับเป็นคนถัดไปก็ได้ครับ ว้าวเจ้าพิกแมนนี่ท่ามันเท่ชะมัดเลยอ่ะ มันต้องได้เอแน่ๆเลย ดูจากการโต้คลื่นของมันแล้ว โอ้เก่งมากเลยพิกแมน อ้าวไงเป็นงั้นล่ะพิกแมนคุณครูก็เชียร์อยู่นะอ๋อคุณครูครับผมโดนปลากัดจู่อ่ะโอ้ย ทำไมนายซวยได้ขนาดนี้เนี่ยเจ้าพิกแมน ถ้างั้นเอาซีไปแล้วกันเนาะพิกแมนเกือบจะดีอยู่แล้วเชียวโอ้โหคุณครูครับผมตั้งใจทำที่สุดแล้วนะเอาละอย่างงงไงเอาคนต่อไป
ครับผม
ว้าวเจ้าคิปเปอร์ก็ท่าดีเหมือนกันนะทุกคนดูสิโอ้โห สุดยอดไปเลยนายต้องได้ A แน่ๆเลยคิปเปอร์ เก็บผมเป็นไงบ้างครับเก่งใช่ไหม เก่งมากเลยนายเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่กูจะอ้าวคุณครูครับทำไมให้ผม C ล่ะอ้าว โอ้นักเรียนทุกคนระวังด้วยนะข้างล่างมันมีปลาฉลาม ครูครับผม ขอไม่ไปแล้วได้ไหมมันตัวใหญ่มากเลยคุณครูก็กลัวเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการให้เอาไปกิน
Oh my god.
เป็นไงล่ะ
ว้าวสุดยอดมากเลยวิกเตอร์เอาละคนต่อไป นั่นก็คือ เอ้า ผมอีกแล้วเหรอครับเอาละทีนี้ผมจะไม่พลาดแล้วครับคุณครูอ๋อไม่นะอะไรเนี่ย ผม โถเอ้ยสลามเอาคำนี้ไปมันแปลว่าโกงนะทุกคนสลามเป็นคนขี้โกงนิสัยไม่ดีจำไว้เอาละคนต่อไป ก็ได้โดนฉลามยักษ์กินไปแล้วเรียบร้อย RIP ให้สลาม ผมแล้วครับได้สิครับผมจะโชว์ท่าทีเด็ดของผมเลยครับเป็นไงครับเฟี้ยวเหงาะใช่ไหมล่ะ ว้าว โอ้ย เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวเจ้าเอนเดอร์แมนอะไรเนี่ย เอาดีไปเลยกินหมาไปซะฮะทำไมล่ะครับผมท่าผมออกจะสวยคนถัดไปเจ้าแก๊สน้ำตา
อ๋อ นี่มันที่ของฉันนี่นา ฉันก็ไปแบบพลิ้วๆละกัน
ว้าวในแก๊สในทำได้ดีมากเลยอ้าวแล้วนายพุ่งไปไหนแล้วนั่นน่ะ โอ้เจ้าแก๊สเกือบจะดีอยู่แล้วไหมล่ะ เราทุกคนคลิปวันนี้ก็จบเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะไว้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเลยเราก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดูจนจบน่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไปแล้วนะบ๊ายบาย